Sport Weekly Outdoor.
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 นะคะ ของรายการ Sport Weekly Outdoor ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ อย่างที่ได้พูดกันไปเมื่อช่วงต้นรายการนะคะ ว่าวันนี้นุ่มนิ่มพาคุณผู้ชมมาอยู่ทางด้านหลังตรงนี้ นั่นก็คือสนามบาสเกตบอลที่อาคารกีฬาเวช 2 ค่ะ ซึ่งที่นี่ใช้เป็นสังเวียนจัดการแข่งขันบาสเกตบอลในรุ่นของเยาวชนตั้งแต่อายุ 14 16 แล้วก็ 19 ปีนะคะ แม้ว่าจะเป็นรุ่นการแข่งขันของเยาวชนค่ะ แต่ต้องบอกว่าถ้าได้ชมจริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคนจะต้องสนุกแล้วก็ตื่นเต้น ไม่แพ้การแข่งขันบาสเกตบอลรุ่นพี่ที่เขาแข่งกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเด็กๆเยาวชนไทยทำผลงานได้ดีด้วย แล้วก็วันนี้เรายังได้เห็นฝีไม้ลายมือค่ะ ของต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรแล้วก็ทีมชาติของฟิลิปปินส์นะคะ ที่เพิ่งไปคว้ารางวัลระดับเอเชียมานะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาเจอกับทีมชาติของเด็กๆไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าสนุกแล้วก็มันมากเลยทีเดียว ถ้าอยากรู้นะคะว่าไฮไลท์ในการแข่งขันวันนี้จะเป็นยังไง ต้องตามนุ่มนิ่มไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเกมการแข่งขันวันสุดท้ายนะคะนุ่มนิ่มต้องบอกว่าแหมไปดูในสนามนะคะ เข้มข้นมากเลยจริง ๆ ค่ะสำหรับกติกานะคะของการแข่งขันรายการ NCAA Pacific Rim Championship 2016 เนี่ยนะคะเขาจะมีการแบ่งให้แต่ละทีมเนี่ยจะเจอกัน 1 ครั้งภายในกลุ่มของตัวเองอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีกลุ่ม A กับกลุ่ม B ก็คือกลุ่ม A นี่มีบาตังกิลัสนะคะสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะกลุ่ม B ก็จะมีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็โรงเรียนนานาชาติเทรลแล้วก็โรงเรียนวิทยาลัยซานโตโทมัสนั่นเองนะคะ ในรอบตัดเชือกเนี่ยจะมีเจอกันนะคะใน 1 ครั้งภายในกลุ่มของตัวเอง ส่วนเข้าสู่รอบตัดเชือกเนี่ยทีมอันดับ 3 จะไขว้ทีมนะคะเพื่อไปเจอกับทีมอันดับ 2 ของอีก 1 กลุ่ม ส่วนทีมอันดับ 1 นั้นก็จะเข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปเจอกับทีมที่ชนะในรอบตัดเชือกอีกครั้งนะคะ 2 ทีมที่แพ้ในรอบตัดเชือกนั้นจะได้เข้าไปชิงรางวัล Division 2 Plate รางวัลนี้นะคะ มอบให้สำหรับท่านที่ได้รางวัลที่ 5 หรืออันดับที่ 5 ในการแข่งขัน โดย plate นี้ให้ไว้เพื่อเป็นการการันตีว่าในปีหน้าพวกเขาจะได้ไปเล่นใน Division 2 แทนนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอันดับสูงสุดของ Division 2 นะคะ ถ้าสำหรับปีหน้ากลับมาลงทำการแข่งขันอีกก็จะเป็น2 Division นั่นเองนะคะ ส่วน 2 ทีมที่แพ้ในรอบรองชนะเลิศนั้น ก็จะไปชิงรางวัลที่ 3 ของ Division 1 นั่นเองนะคะ และ 2 ทีมที่เหลือจะเข้าไปชิงชนะเลิศ Division 1 Championship Cup นะคะสำหรับการแข่งขันทั้ง 3 วันต้องบอกว่าเข้มข้นจนถึงวันสุดท้าย ซึ่งเป็นรอบ final ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลการแข่งขันกันดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับผลการแข่งขันรุ่นเล็กสุดนะคะของบาสเกตบอลชายชุดเยาวชน U14 ซึ่งคู่ชิงนะคะเป็นคู่ของทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดเล็กนะคะ เจอกับอัสสัมชัญบางรักค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่านะคะคู่นี้ค่ะทีมชาติฟิลิปปินส์นั้นทำผลงานได้ดีกว่า ก็เอาชนะอัสสัมชัญบางรักค่ะ แล้วก็คว้าแชมป์ในรุ่น U14 ไปครองก่อนสำหรับรุ่นเล็กรุ่นแรกนะคะ ไปต่อกันด้วย คู่ U16 นะคะ หรือว่ารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ คู่นี้ต้องบอกว่าสนุกทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นการเจอกันนะคะของทีมไทยทั้ง 2 ทีมเลยค่ะ ระหว่างทีมอัสสัมชัญบางรักนะคะ มาในชุดสีแดง กับโรงเรียน Trail Baby Dragon U16 หรือว่า Trail International School นะคะ ในรุ่น U16 นะคะ วันนี้มาในชุดสีเทาค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้นะคะ ขับเคี่ยวกันสูสีมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าใน 2 เซตแรก 2 ควอเตอร์แรกนั้น ปรากฏว่าเทรลนั้นนำไปก่อนด้วยนะคะ ที่สกอร์ 46-31 ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ หลังจากที่ขับเคี่ยวกันมาจนถึงควอเตอร์สุดท้ายค่ะ ผลปรากฏว่าเป็น Trail Baby Dragon U16 นะคะ หรือว่าโรงเรียนนานาชาติเทรลนะคะ ที่คว้าแชมป์รายการนี้ในรุ่น U16 ไปครองค่ะ ด้วยสกอร์นะคะ 79-60 คะแนนนั่นเองค่ะ ก็ผลปรากฏว่า Trail Baby Dragon นะคะ สามารถเอาชนะอัสสัมชัญบางรักไปได้ คว้าแชมป์รายการนี้ในรุ่น U16 ไปครองได้สำเร็จค่ะ ส่วนในคู่ไฮไลท์นะคะของรายการนี้นั่นก็คือคู่ชิงชนะเลิศ สำหรับรุ่นอายุไม่เกิน U19 ปีนั่นเองนะคะ ในรุ่นนี้ค่ะเป็นการเจอกันระหว่างบาตังกิลัสทีมชาติฟิลิปปินส์รุ่น U18 นะคะ วันนี้มาในชุดสีน้ำเงินค่ะ ส่วนสโมสรการไฟฟ้าหรือว่า PEA นะคะ เป็นทีมจากไทยเข้ามาเจอกันนะคะ วันนี้ทีมไทยของเราใส่ชุดสีชมพูนะคะสำหรับคู่นี้นะคะต้องบอกว่าแม้ว่าบาตังกิลัสทีมชาติฟิลิปปินส์เขาจะต่ออายุให้เรา 2-3 ปีเลยทีเดียวนะคะ แต่ปรากฏว่าแหมทำผลงานจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างทิ้งห่างไทยครึ่งๆเลยทีเดียวนะคะ ที่ 41-28 คะแนนค่ะ ส่วนในท้ายควอเตอร์สุดท้ายนะคะ ทีมไทยของเรามีการขยับขึ้นมานะคะ จี้สกอร์เข้ามาเรื่อยๆ แต่สุดท้ายนั้นสู้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็โดนบาตังกิลัสทีมชาติฟิลิปปินส์เอาชนะไปนะคะ ด้วยสกอร์ 59-44 ค่ะ ส่งผลให้เป็นทีมบาตังกิลัสจากฟิลิปปินส์ U18 นะคะ คว้าชัยในรายการ NCAA Pacific Rim Championship 2016 ไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ก็เป็นแชมป์รายการนี้ แล้วก็คว้าถ้วย trophy นะคะ จากโรงเรียนนานาชาติเทรลส์ไปครองได้สำเร็จอีกด้วยละค่ะ และนั่นก็คือไฮไลท์ของการแข่งขันในวันสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าสนุกสุดมันแล้วก็รู้กันไปแล้วนะคะว่าใครที่เป็นแชมป์แต่ละรุ่นนะคะของการแข่งขัน NCAA Pacific Rim Championship 2016 ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านุ่มนิ่มยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของการแข่งขันในแต่ละรุ่นหรือว่ารางวัล MVP มาฝากด้วยนะคะ รวมไปถึงความคิดเห็นของฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะ หลังจากจบการแข่งขันแล้ว หลายคนคงอยากทราบค่ะว่าเอ๊ะจะมีการแข่งขันรายการนี้ต่อไปในปีหน้าหรือเปล่านะคะโอจะรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน Sport Weekly Outdoor ช่วงหน้าค่ะ